มาเริ่มของข่าวทีมเชลซีกันเลยนะครับ 2 เกมต่อลมหายใจสุดท้าย เชลซีขีดเส้นตายพ็อตเตอร์ก่อนสั่งปลด เกรแฮม พ็อตเตอร์นะครับกุนซือทีมเชลซีเนี่ยตกเป็นข่าวว่าได้รับเวลาจากบอร์ดของสโมสรเนี่ยให้คุมทีมต่ออีก 2 นัด เพื่อพลิกสถานการณ์ให้ได้ก่อนที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งนะครับเชลซีเนี่ยได้ตัดสินใจให้เวลาเกรแฮม พ็อตเตอร์เนี่ยได้ทำงานต่อแม้เขาจะสร้างผลงานได้อย่างเลวร้าย และไม่อาจพาทีมเก็บชัยชนะได้เลย จากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับผม จากผลลัพธ์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเนี่ยที่ออกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 เนี่ยทำให้สิงห์บลูเนี่ยแพ้ 3 นัดรวดในทุกรายการนะครับ รวม 11 นัดนับตั้งแต่ปี 2023 เศรษฐีลอนดอนเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ และแม้จะรั้งอันดับ 10 ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยแต่แต้มของพวกเขาเนี่ยก็อยู่ใกล้โซนที่ตกชั้นมากกว่าติดท็อป 4 ซะอีกนะครับ อดีตนายใหญ่ทีมไบรตันเนี่ยได้รับการสนับสนุนให้ซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพเป็นจำนวนเงิน 600 ล้านปอนด์นะครับหรือราวๆ 25,380 ล้านบาทนะครับต่อสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับเดอะเทเลกราฟนะครับสื่อดังในประเทศอังกฤษเนี่ยได้อ้างว่าเกรแฮม พ็อตเตอร์เนี่ยซึ่งเซ็นสัญญากับเชลซี 5 ปีเมื่อเดือนกันยานะครับแลกกับการรับค่าแรงปีละ 10 ล้านปอนด์นะครับหรือราวๆ 423 ล้านบาทนะครับยังได้รับโอกาสจากสโมสรให้ทำหน้าที่อีก 2 เกมเท่านั้นนะครับซึ่งหากเขาเนี่ยยังพาทีมคว้าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นตามที่ต้องการนะครับเขาอาจจะต้องกระเด็นออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับหลังถูกแฟนบอลเนี่ยส่งเสียงขับไล่มาเนิ่นนานแล้วนะครับสำหรับ 2 เกมต่อไปเชลซีเนี่ยจะลงสนามเริ่มจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในวันที่ 4 มีนานะครับนัดต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับและต่อด้วยเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 นะครับในการบู๊กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโดยในนัดแรกที่พบกันเนี่ยเกรแฮม พ็อตเตอร์เนี่ยพาทีมออกไปพ่ายด้วยสกอร์ 1-0 นะครับผมแล้วเราต้องมาดูนะครับ 2 นัดที่เหลือของเกรแฮม พ็อตเตอร์เนี่ยจะสามารถพลิกสถานการณ์ของตัวเองได้หรือเปล่านะครับผมเราจะต้องมาติดตามกันดูนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับรบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับขอบคุณครับ